การคัดลอกไฟล์นั้นให้ไปยังโฟลเดอร์ที่เราต้องการคัดลอกไฟล์ จากนั้น คลิกเมาส์ขวาบนไฟล์ที่เราต้องการคัดลอก ไปยังหน้าต่างอีกด้านหนึ่ง เลือกโฟลเดอร์ปลายทางที่เราต้องการเก็บไฟล์ จากนั้นให้ไป ลากไฟล์ที่เราได้ เลือกเอาไว้มาวางไว้ยังหน้าต่างปลายทาง คลิกปุ่มตกลงเพื่อ เริ่มคัดลอก เอฟ สอง ต่อ คิว เป็นการ เพิ่มคิว ไฟล์ที่เราได้เลือกเอาไว้ไปยังตัวจัดการการโอนข้อมูล โครงร่างต้นไม้ จะเป็นการ ค้นหา โฟลเดอร์ที่เราต้องการ เก็บไฟล์ เมื่อเราต้องการค้นหาให้เราพิมพ์ เข้าไปได้เลย เมื่อเราตกลง ก็จะเป็นการเลือกโฟลเดอร์ที่เราได้ค้นหานั้นในการเก็บข้อมูลหรือว่าเป็นโฟลเดอร์ปลายทาง อย่างเช่นในนี้เลือกเป็น ละอ่อน เมื่อเราตกลงไปปุ๊บ ข้อมูลปลายทางก็จะเป็นโฟลเดอร์ที่เราได้ค้นหา ยกเลิกเป็นการยกเลิกการ คัดลอกข้อมูล ก็คือเป็นการยกเลิกหน้าต่างนี้นั่นเองไม่มีการคัดลอก ส่วนตัวเลือกนี้ก็จะเป็นตัวเลือกในการเขียนทับไฟล์ ในที่นี้ผมจะยกเลิกไปก่อน แล้วคัดลอกไปยังหน้าต่างเดิมอีกครั้ง เมื่อคลิกปุ่มตกลงก็จะเป็นการคัดลอกไฟล์ ในการคัดลอกไฟล์ที่มีขนาดใหญ่ ขณะที่กำลังคัดลอกอยู่นั้น เราไม่สามารถไปทำงานอย่างอื่นได้ แต่ก็มีวิธีนั่นก็คือการให้โปรแกรมคัดลอกทำงานแบบเบื้องหลัง ทำให้เราสามารถที่จะเลือกไฟล์อื่นๆ เพิ่มในการคัดลอกหรือว่าไปทำงานอย่างอื่นได้ ในการคัดลอกไฟล์ที่มีขนาดใหญ่นั้น เมื่อเรากดปุ่มตกลงแล้ว โปรแกรมจะแสดงหน้าจอการคัดลอกทำให้เราไปทำอย่างอื่นไม่ได้ ให้เราคลิกทำงานเบื้องหลัง จะเป็นการให้โปรแกรม ทำการคัดลอก อยู่เบื้องหลัง จากนั้นเราก็สามารถที่จะไปทำงานในส่วนอื่นๆได้ เช่น คัดลอกไฟล์ หรือว่าทำอย่างอื่นได้ ต่อไปจะเป็นการคัดลอกแบบใช้คิว ในการคัดลอกข้อมูล เลือกไฟล์ไปยังปลายทาง จากนั้นกด เอฟ สอง ต่อ คิว โปรแกรมจะแสดง หน้าต่างอีกหน้าต่างหนึ่ง เป็นการคัดลอกข้อมูล ซึ่งเราสามารถที่จะทำงานอื่นๆต่อได้เหมือนกับทำงานเบื้องหลัง หลังจากที่เราได้ เพิ่มไฟล์เข้าไปในคิวเราก็จะเห็นรายการไฟล์ที่รอการคัดลอกอยู่ เราสามารถที่จะหยุดการคัดลอก และ เริ่มทำงานต่อได้ เราสามารถที่จะ กำหนด ความเร็วในการ คัดลอกได้เช่นกัน อย่างในที่นี้กำหนดเป็น ห้า เค ก็จะมีการคัดลอกที่ช้าลง